สวัสดีครับ พบกับผมนะครับทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาต่อนกสายป่าภูเขาเหมือนเดิมนะครับ กับอาจารย์ดำครับผม
ครับผม
นี่ครับ วันนี้ มาทริป2 คืน 3 วันนะครับ ไม่รู้นะครับผมว่าทริปนี้นะครับทริปที่แล้วผมแห้วนะครับทริปนี้จะแก้ตัวได้หรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวพามาดูนกที่เอามานะครับ ผมก็เอาเจ้าก้าวนะครับ แต่เจ้าก้าวตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าถ่ายขนหนักมากครับ ก็เลยติดมหาชัยมาด้วย นะครับ ส่วนตัวนี้ขี้หนูครับผมเป็นนกใหม่ตัวที่ผมบอกว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมเอามาแล้วเขาไม่ขันนะครับ ผมจะปล่อยนะครับ แต่วันนั้นเขาขัน ผมก็เลยเอามาลากอีกทีว่าเขาจะโอเคหรือเปล่านะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นกรงเปล่าครับ ส่วนอาจารย์ดำก็นู้นนะครับ เอาเจ้าสอง
ตัวหลักเช่นเคยครับผม กับไอ้เมืองการครับ
แล้วก็ เมืองการนี่คือมานั่งรถเล่นนะครับ ไม่ได้เอามาฝึกนะครับ
หลิวคูอ่างครับผมขาลง
เดี๋ยวเรามาดูพเนียดใหม่ของอาจารย์ดำครับว่าทริปนี้เขา
ทริปนี้จะหยุด
จะหมานหรือเปล่า
หรือจะไปต่อ
แต่ทริปที่แล้ว ใส่ไม้แรกนะครับ ติดเลยครับผมพเนียดหมานมากครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหมานแค่นี้หรือจะไปต่อต้องรอลุ้น
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับหมายบริเวณเนี้ยยังไม่เคยมานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีนกหรือเปล่าวัดดวงครับวัดดวง
ต้องวัดดวงครับต้องวัดดวง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:08 ครับ ดูครับเริ่มสว่างแล้วครับ นี่ครับ แต่เมฆก็เยอะอากาศดีครับวันนี้ นี่ครับ เริ่มได้ยินเสียงนกขันเบาๆแล้วครับ แต่อยู่ไกลมากครับ ต้องมารอติดตามนะครับ ผมว่าทริป2 คืน 3 วันนี้นะครับ พวกเราจะตีไข่แตกหรือเปล่านะครับ จะมีทีเด็ด แค่ไหนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามาต่อสายภูเขาเนี่ย มีเด็ดๆให้ชมแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องรอไปลุ้นด้วยกันครับ ผมว่าทริปวันแรก ใครจะได้แต้มก่อน
หรือจะเหี่ยวคู่
เฮ้ยเราต้องได้ครับ เราต้องได้ครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมครับผม ครับผม นึกว่าจะไม่มีแดด ซึ่ง เพิ่งใส่เป็นไม้แรกนะครับ ดูแดดเริ่มมาแล้วครับ เจ้าก้าวอยู่นี่นะครับ นึกว่าจะไม่ขันนะครับผม เปิดผ้าออกมาขนยังร่วงเลยนะครับ ส่วนเจ้าพริกขี้หนูอยู่นี่ครับ ขันไปแล้วหยุดไปแล้วครับ นึกว่าจะไม่ขันเหมือนกันครับ นี่ก็ใส่อาศัยว่าได้มองเห็นเขาด้วยครับ มีนกป่าขันข้างในนะครับ เมื่อกี้ก็มีนกป่าก่อนที่ผมไปใส่นะครับขันเรียกกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่าผมเพิ่งไปใส่ครับผม เดี๋ยวยังไงมารอติดตามไม้แรกครับผมเจ้าก้าวจะจัด แต้มได้หรือเปล่าส่วนมหาชัยผมไม่ได้ลงนะครับมหาชัยคือเอามา ไว้ตามตัวหมายนะครับผม แล้วก็เผื่อเจ้าก้าวไม่ขันนะครับผมเลยเอามาติดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นด้วยกันครับผม ต้องเดินมาไล่นะครับ เมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับไปใกล้นกเลย <laughs> ก้าวคูใส่นะครับ ต้องเดินมาไล่ครับอันตรายครับผม ก้าวไม่รู้เรื่องครับคูใส่เฉยเลยครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็ ย้ายมาใส่ไม้สองแล้วเพราะผมรู้สึกว่าใส่ตูต้นข้างบนนะครับ นกไม่ออกนะครับ นก อยู่ป่าลึกๆนะครับผมก็เลยเอาเจ้าก้าวไปใส่ตรงนู้นนะครับ นี่ครับเจ้าก้าวเรียกอยู่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า ส่วน เจ้าพริกขี้หนูนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มารอบนี้ขันดีกว่าเดิมเยอะครับ ถือว่าใช้ได้ครับพริกขี้หนูครับเพราะว่าถ้าไม่ work ผมก็ปล่อยผมบอกแล้วครับ เดี๋ยวมารอติดตามว่า เจ้าก้าวจะดึงนกป่าตัวนี้มาหรือเปล่าขันโยนแต่ที่เดิมนะครับจับเจ้าก้าวนะครับผม เลยย้ายเจ้าก้าวไปใส่เลยครับมาดูครับ จะได้เรื่องหรือเปล่า ครับผม เมื่อกี้ผมคิดว่านกกำลัง เข้าใกล้เจ้าก้าวนะครับ เหมือน ดึงกันไม่นานนะครับ นี่ครับ คนขี่มอเตอร์ไซค์มา เจ้าก้าวก็ขันอยู่นะครับ อุปสรรคซะแล้วครับเพราะมีนกอยู่ข้างในเจอหลิวด้วยนะครับ นี่ครับ เจ้าพริกขี้หนู ขันกับนกป่าอยู่นะครับ เสียดายครับผม เจ้าก้าวเจอนกครับนี่ครับ หมายสองครับผม มีอุปสรรคครับ นี่ครับเจ้าก้าวก็เรียกนกป่าหายไปแล้วครับ อ๋อนกป่าขันละ นกป่าอยู่ข้างในไม่ออก เมื่อกี้มีขัน 2-3 ตัวครับ นี่ครับ เหมือนจะฉีดยา อ้อยครับ นี่ครับวอร์มเครื่องฮะ พริกขี้หนูน่าเจอนกครับเนี่ย เสียงเล็กมากนะครับพริกขี้หนู ไปเก็บเจ้าก้าวครับนี่ครับ เสียดายครับผมมีอุปสรรคก่อนครับ รอลุ้นกันต่อครับผม ครับก็มาหาไม้ใหม่ครับ ที่สวยมากครับตรงนี้
โอ้
ดูบรรยากาศครับ
เฮ้ยมันมีทางขึ้นครับผมมันมีทางขึ้นอยู่ตรงนู้นกับตรงนู้น น่าจะขึ้นไปต่อข้างบนได้ครับ
นู่นนี่ครับนู่นนี่ครับนกเขาลงกินดินครับนู่น
เออ
2 ตัว คู่กันแล้วครับ
เฮ้ยครูใส่กันด้วย
คู่กันแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยต้องเอานกดินมาลงครับ
เฮ้ย
โอ้ดูทำเลครับสวยมาก
โอ้ ลานดีด้วย
เสียงกล้องมากเลยครั้บ
โอ เสียงดีใช่ปะ เสียงกล้องดีว่ะ
สุดๆนี่ครับดูทำเลครับสวยงามมากๆครับ
ฟาดจะเอาใส่ไปเนี่ยจะใส่ยังไงวะแต่ละต้น
หมายนี้สวยมากครับ
เฮ้ยไม้ต่อดินอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม้พะเนียดละ
โอ้ยต้นไม้ไม่สูงแค่ นะบินไปอีกแล้วครับบินไปอีกแล้วมีนกเยอะนะครับเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปคูณแล้วครับ
ฟอด
ต้องเอานกดินมาลงแน่เลยครับเนี่ยหมายเนี้ย เนี่ยพี่ดำบอกว่าจะใส่ต้นนี้ครับไม่สูงครับ แต่ดูครับช่วง
บนเขานะครับในนี้บนเขา อยู่เนินบนเขา เนี่ยมองลงไปเลยครับเนี่ยโอ้โห
เหมือนจะต้นไม่สูงนะครับเขาบอกเฮ้ยต้นไม่สูงใส่ได้ครับเดี๋ยวดูครับดูเดี๋ยวผมลงพาลงเดินไปดูครับนี่ครับ
นู่นเป็นหลุมเลย
<laughs> นี่ครับนี่ครับดูครับผม มีแน่ๆ20-40 เมตรครับ
เฮ้ยมองดูเหมือนเป็นไก่นะดูดิ
เฮ้ย พี่ดำหลุดออกมามองดูเหมือนไม่ไกลแสดงว่าเขาเริ่มชินป่าสูงแล้วครับ เพราะทุกทีเขามองแค่นี้เขาเดินแป๊บเดียวครับผม
เดี๋ยวพอเดินไกลไกล
<laughs> แต่อากาศครับครึ้มดีครับไม่ค่อยร้อนครับ ยังไงรอติดตามครับผม กับหมายที่สวยครับจะได้หรือเปล่านะครับผม
ดูครับดู
มาครับผม มาเปิดหมายใหม่ เปิดบริสุทธิ์อาจารย์ดำ <laughs> เอาเจ้ามหาชัยนะครับผม เห็นลานสวยๆนกบินเยอะครับแต่ไม่รู้จะเป็นนกรู้หรือเปล่า นี่ครับ พา อาจารย์ดำมาเปิดบริสุทธิ์ครับผม
ทำไมมันมีไอ้นี่กันวะ
ก็นี่ไงทางนี้ไงแต่เราเดินไปได้ครับ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับเดินทางนี้ดีกว่า
โอ้คือตักกันไว้สูงแท้นี่มันกั้นไม่ให้รถลงไปเลยนี่หว่า
โอ้ ก็ ระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ ลื่นนะครับ อย่านะครับ กว่าจะต่อได้นะครับผม
โอ้ยกูจะใส่ได้แต่ไม้เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับอ่ะ เอามือมา ทุลักทุเล
โอ้
นี่นะครับ นู่นนะครับเดินลงมาครับ
ใส่พวกวะ
เป็นไงครับกว่าจะต่อได้ครับ ความยากลำบาก
โอ้
นี่นะครับที่เขาบอกว่า ต่อภูเขา
นี่ภูเขาจริงๆ
นี่ครับ น่าอยู่นะครับน่าอยู่มาก
เฮ้ยนี่เอาเพนียดวางไว้บนต้นเนี่ย
นี่ครับบอกอาจารย์ดำเนี่ยไม่มีต้นไม้เนี่ย
จะไปใส่ต้นไหนวะ
สวยๆนี่ครับ
ไม่มีต้นทึบๆวะ
มีนกเป็ดด้วยนะครับเป็ดน้ำครับเป็นไงครับอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวมารอติดตามครับผม
เทพนม
เดี๋ยวเขาจะทักมาหรือเปล่าเทพนม <laughs> เดี๋ยวครูหน้ากล้องยกปีกโชว์นะครับผม
กวกน้ำ
นี่ครับมีรอยมอเตอร์ไซค์นะครับ
โอ้
เป็นไงครับนึกว่าเจ้าถิ่นจะไม่มาที่ไหนได้
โอ้
น่าจะมาเล่นจนพุนแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันครับผม ปักคลื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่กว้างหน่อยนะครับก็เลยปักเป็น2คลื่นนะครับ ดูทำเลนะครับผม ใต้ภูเขาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะไปนั่งอยู่นู่นนะครับ เพราะว่าต้องเอาไว้ก้าวใส่โซนนี้ด้วยครับ นี่ครับแล้วมองมาเห็นชัดครับ ส่วนพี่ดำก็เดินเข้าไปในซอยนะครับ เดี๋ยวไงมาติดตามชมครับผม ว่าเจ้ามหาชัยจะจัดได้หรือเปล่าครับ มาดูครับว่าเจ้ามหาชัยจัดได้หรือเปล่า นกป่าเข้าข้างหลังนะครับผม ตัวนี้คูดีครับ แต่เข้าข้างหลังครับ ไม่วนไปข้างหน้าเลยครับผม เดินไปแล้วครับเดินไปข้างหน้าแล้วครับผม เหมือนตกใจอะไรครับ ไปแล้วครับ จะติดไหมครับ ลงไปอีกตัวครับ มาดูตัวนี้ก่อนครับ เมื่อกี้เสียงโตบินลงไปนะครับ ติดแล้วครับผม ครับผมหมายนี้ก็ จัดมาแล้วครับแต้มแรกของทริป2 คืน 3 วันครับ นี่ครับส่วนจานดำเดินมาแล้วครับ แต่ก็ยังมีนกขันอยู่นะครับผม
ลงมา
<laughs> อาจารย์ดำบอกลงมาครับ
ลงมา
แต่อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกครับผม เราต้องเปลี่ยนหมายแล้วนะครับพอดีมี เจ้าของนะครับทางที่ขึ้นมานะครับ เขาไม่อยากให้ถ่ายทำนะครับก็เลยอาจจะต้องตัดช็อตที่เดินขึ้นมาออกนะครับผม ก็เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ว่าจะลงมาเก็บนะครับพอเห็นนกป่ามาก็เลย จัดมาเลยครับผม จัดมาแล้วก็เดี๋ยวไปหมายอื่นครับเพราะหมายนี้เหมือนเขาอย่างที่บอกครับ ไม่ค่อยอยากให้ถ่ายทำเท่าไหร่ครับเพราะเป็นที่ ส่วนบุคคลครับผมก็เนี่ยครับเดินทาง ไปที่อื่นครับผม
เขาไม่ให้ถ่ายทางขึ้นเราก็ ไม่ขึ้นไง เราก็เนี่ยตรงกลางเราเอา เนี่ยเป็นไงฉลาดแกมโกงครับผม
อาจารย์ดำเป็นไงครับความร้ายกาจก็มา
มันต้องมีเหลี่ยมครับผม อย่าลื่นมากอย่ากลมครับต้องมีเหลี่ยม เมื่อกี้เขา
ลองกลุ่มต้องเอา ตะไบครับขัดให้มันเหลี่ยมหน่อย
บอกว่าแค่ทางขึ้นครับผมทางขึ้นลงที่ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็คือ
ผม
เราก็ทำตามเขาครับผมแต่ข้างในเราเอาเหมือนเดิมครับ
ครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้จะตีไข่แตกเพิ่มได้หรือเปล่าประวัติศาสตร์จะแตกหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้คิดว่า ต้องไปกินข้าว
เฮ้ยไปกินข้าวก่อนครับไปกินข้าวก่อน
หิวแล้วครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับผม ครับหลังจากที่ไปกินข้าวเสร็จนะครับก็มาหาไม้ใหม่นะครับ เปิดไม้ใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็สำรวจไม้ครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เดินขึ้นไปก่อน
สารคดีนะเว้ย
ให้ผู้เชี่ยวชาญครับผม โหทางชันเอาเรื่องครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปรอดูไม้ครับ โอ้โห ชันมากครับ เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันครับผม ว่าจะได้ใส่อีกหรือเปล่าหรือจะไปพักที่ศาลานะครับผม ต้องรอลุ้นครับผม ขึ้นมาถึงแล้วครับ เหนื่อยเอาเรื่องครับผม นู่นครับรถอยู่ข้างล่างครับ มีเสียงนกขันอยู่บนเขาครับ น่าจะเป็นเทพพนมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อยู่ยอดเขาอย่างนี้ครับ เอาเรื่องครับผม ไม่รู้ว่าพี่ดำหายไปไหนครับอ๋อดูนะผม
เสียงอยู่บนเขาเนี่ย
นู่นครับเสียงอยู่บนเขาครับ ดูนะครับ โอ้โห สูงมากครับผม สุดยอดครับ ขึ้นเขา นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าต่อนก ป่าภูเขาสูงครับ ชันมากครับผม
มองเห็นเขาเยอะเลยว่ะ
บรรยากาศสวยงามครับผม ภูเขาล้วนๆครับ มาพักผ่อนหรือพาเพิ่มเหนื่อยก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ดูครับ นักกีฬาทีมชาติครับ ยืนเหนื่อยครับผม ไปรอลุ้นกันต่อครับผมว่าจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับส่วนผมจัดมาแล้ว1แต้มนะครับผม เดี๋ยว ลงไปหารถนะครับดูความชันนะครับ
เฮ้ยกิ้งลงไปเลยดีวะ
อาจารย์ดำบอกจะกิ้งเลยครับเอาครับเอาแล้วครับ นักกีฬาทีมชาติเราถ้าเจ็บขานะครับ เดินต่อไม่ได้แน่นอน โอ้โหดูบรรยากาศนะครับขึ้นมาสูงๆแล้วแบบ ชื่นใจครับหายเหนื่อย
บ้าหายเหนื่อยบ้า เหนื่อยก็เดินอีก
เหนื่อยก็เดิมอีกอาจารย์ดำบอก โอ้ก็มาเห็นบรรยากาศสวยงามมาพักผ่อน ใครบอกว่ามาเที่ยวภูเขาแล้วพักผ่อนวะ เหมือนมาเหนื่อยเพิ่มเหรอเนี่ย
นี่ครับ ถ้าไม่มีคลิปหลักแล้วดูแต่คลิปย่อยต่อนกนะครับผมมันจะไม่ได้เห็นครับ
จะไม่รู้ว่าความลำบาก
กว่าจะได้ใส่แต่ละหมายครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับ
นี่ครับให้ดูว่ากว่าจะได้ใส่แต่ละหมายนี่โอ้โห
กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ ธรรมดาที่ไหนครับดูหมายแต่ละหมาย
เดี๋ยวจะไปดูแต่ตอนนกสู้กันครับแต่ไม่รู้ว่าก่อนจะใส่ลำบากขนาดไหน
นี่ครับคลิปก็ยังว่าครับจะมีคลิปรวมคลิปแยกนะครับผม คลิปรวมก็ดู การต่อนะครับว่าต่อยากแค่ไหนนะครับผม กว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละแต้มนะครับ กว่าจะได้คลิปดีๆมันๆมาให้ทาง FC หรืออาจารย์ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่ครับผม ลงมาแล้วครับบรรยากาศสวยงาม ดีนะครับแดดไม่มีครับอากาศครึ้ม ไม่งั้นนะครับ แล้วตอนนี้คงนอนเล่นศาลาไปแล้วครับผม <laughs> คงไม่ได้มาเดินเล่นอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวตามหาไม้กันต่อครับผม ครับหลังจากที่ไปทิ้งอาจารย์ดำไว้นะครับ แล้วก็มาหาหมายไปเรื่อยๆนะครับลองใส่ดูนะครับไม่ได้เข้าศาลานะครับตอนนี้ เที่ยง 10แล้ว เมื่อกี้นะครับผมใส่ต้นยูคานะครับมีนกมาเกาะตรงนี้ครับ เป็นคู่ครับ บินลงไปกินน้ำไม่สนใจนกต่อครับผม เนี่ยครับ เลยไปเปลี่ยนใส่ตัวนู้นครับเจ้าก้าวก็ขันอยู่ครับ เหมือนจะมีนกโต้ทางนู้นแต่ไม่มาครับผม นกเมื่อกี้น่าจะเข้าคู่ตรงนี้ครับบินเข้ามีรังตรงนี้ครับ เนี่ยครับบินไปบินมาไม่สนนะครับเจ้าก้าวอยู่ใกล้ๆนะครับผมไม่สนนกต่อเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บครับไปหาพี่ดำครับผม พี่ดำโทรมาตามแล้วครับ นี่ครับเจ้าก้าววันนี้ครับเมื่อกี้ก็ขันอยู่ครับหยุดไปแล้วครับผม เก็บนกก่อนครับเดี๋ยวไปรวมตัวครับผม นี่ก็ออกจากศาลามาเล่นเป็น ช่วงเย็นแล้วครับตอนนี้ 4:51 แล้วนะครับ เจ้าก้าวเจอนกครับแต่เป็นนกเหนียวไม่เข้าใกล้เลยครับกระโดดอยู่ 3-4 ต้นครับ เจ้าสอง น่าจะเจอนกตัวที่เรียกเจ้าก้าวแล้วบินไปหาเจ้าสองนะครับนี่ครับ ส่วนเจ้าก้าวนี่ครับ ใส่ข้างล่างครับ นกอยู่นู่นครับ1ตัวแล้วก็อีกต้นนั้น1ตัวครับ ไม่ยอมบินหานกต่อครับ เนี่ยครับเจ้าก้าวเรียกอยู่ครับ ไม่รู้ว่าไม้นี้จะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับรอลุ้นนะครับ ถ้าไม้นี้ได้แต้มนะครับจะเป็นประวัติศาสตร์ครับผม วันนี้ผม จะได้2ตัวนะครับ ถ้าได้ไม้นี้นะครับผมเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาไม่เคยได้วันหนึ่ง2ตัวเลยครับ นี่ครับเสียงเรียกครับเข้าจากเจ้าสองครับ นกค่อนข้างเยอะนะครับแต่นกเหมือนนกรู้พะเนียดครับ เจ้าก้าวก็ดึงสักพักแล้วนี่เสียงกดๆนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมครับผม ก่อนที่ไปกินข้าวเย็นครับ ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 5:15แล้วนะครับผม เสียดายไม้เมื่อกี้นะครับผมนกโหบิน ตีตะไลหานกต่อนะครับข้ามไปข้ามมา 3-4 ตัวแต่ไม่ลงนกต่อครับอยู่ห่างๆครับ อดทำประวัติศาสตร์ครับผม นี่มาคุยกับสายดำเป็นไงวันนี้ เราไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันนะครับ วันนี้คือเดินนะครับผมคือเดินนะครับ กระจายนะครับ
ก็
เจอดีไหม
ได้เสียวไม้แรกครับ
มีได้เสียวด้วย
ไม้แรกมีนกคารมเสียงคมเรียกคำกูคำ
งา
เข้าไปต้นร่วมต้นไก่สองแล้วครับผม แล้วก็จะมีนกอีกตัวหนึ่งมาถึงหน้าชานแล้วแต่มีหมาสองตัวครับมันไปอยู่ใกล้ๆไอ้ไม้เศร้าครับไปเลาะ งงไม้เศร้าอยู่
ทริปนี้เหมือนไม่ค่อยดีตั้งแต่เช้าแล้วครับทริปนี้
แล้วพอหมาไปวนอยู่ใต้ต้นครับผมต้นมันไม่สูงนกป่าอะไรบินออกก็แห้วนั่นแหละครับผม
นี่เห็นไหมครับ
นั่นแหละแต่เล่นได้ไม่กี่ไม้ครับวันนี้ แล้วเมื่อกี้
ส่วนผมก็นี่ครับได้มา1แต้มครับเมื่อเช้าครับ อะไรนะครับจานดำเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เจอหลิวครับผมน่าจะเป็นหลิวตัน
นี่
แต่อยู่บริเวณตัวที่มีคาลมที่เจ้าฮาใส่นะครับผม ไม่รู้ว่าเหนียวเหนียวทั้งบริเวณนี้หรือเปล่า
เห็นบอกว่าจะมาซ้ำตอนเช้าครับ
แต่ก็ลังเลอยู่ครับผมมัน50-50มันแห้วมันสูงครับผมเพราะว่าถ้ามันเหนียวฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเหนียว
ดูลักษณะนะครับนกต่ออยู่กลาง นก3ตัว4ตัวลุมนกต่อครับบินไปบินมาเกาะต้น ข้างๆไม่ลงนะครับไม่ลงนะครับแล้วก็โต้โต้แล้วก็คูณเองครับเสียงดีเยอะ
เสียงดี
คาลม
อารมณ์
ใช่
มันของดีขนาดนี้แล้วรอดอยู่ได้ผมว่าคนอื่นเอาไม่ได้ชัวร์ครับผม
เดี๋ยว ผมได้แต้มแล้วปล่อยเขาไปนอนไม่หลับคิดการบ้านแล้วครับเพราะทริปที่แล้วผมที่ทำการบ้านหนักครับทริปนี้ปล่อยเขาอะ
รีบ <laughs>
ครับผมเดี๋ยวยังไงมารอลุ้นพรุ่งนี้นะครับผมว่าผมจะตีไข่แตกเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์นำจะได้ไข่แตกหรือเปล่านะครับทริปนี้นะครับเดี๋ยวยังไงมารอติดตามชมนะครับสำหรับทริป2คืนนะครับผม3วันนะครับวันแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงของทางผมนะครับจะมีคลิปรวมนะครับที่ไปต่อนก ดูความลำบากและก็ดูบรรยากาศนะครับผมว่าสวยแค่ไหนนะครับแล้วก็กว่าจะต่อได้แต่ละตัวนี้ ลำบากแค่ไหนใช้เวลาแค่ไหนนะครับผมแล้วก็จะมีคลิปแยกนะครับระหว่างนกต่อกับนกป่าสู้กันโดยตรงครับ ผมบอกได้เลยว่า กดติดตามไว้ดีครับช่องผมมันแน่นอนเพราะว่าต่อนกสายภูเขาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่ดำนะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ